ใคร กินอะไรคะ ขย้ำอะไร
วะ มองก็ไข่
มาสิคะ มะม่วง น้าพาน น้าพานตำส้มมะละกอ
หมูย่าง กำลังกินตำส้ม
น้องเนยกินอะไร
ฮะ
กินอะไร ตอบแม่เนี่ย วิดีโอเนี่ย
ได้ยินไหม
นี่กำไล
เนย หนูทำอะไร
กำไล
ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ ได้ยินไหมอ่ะ
กำไล กำไล
เปิดแล้ว
ดูสิคะ สาวๆ กินหมูย่าง
หมูย่าง
หมูย่างน้ำปลา
ขมิ้น
ขมิ้น ใส่ขมิ้นนะคะ
หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว นุ่มมาก
อย่าพลาด
มาชนแก้วกันหน่อย
อย่าพลาด
อ๋อ กินน้ำใส ชนแก้ว
อย่าพลาด
อ๋อ กินน้ำใส เอาใจ กินน้ำ
อย่าพลาด น้ำจิ้ม หมู
หมูย่าง
หมูย่าง น้ำพริก น้ำพริก
มาเด้อ กินหมูย่างเด้อ อันบิวตี้มาละ หมูย่างเด้อ ใครมา
นี่ใคร ใครมา บิว
บิวตี้
น้องบิว
น้องบิวตี้
บิว แม่ตำส้มมะละกอ
มะละกอ
ส้มมะละกอ กินเลย น้องบิว
บิวมานั่งกินเด้อ
มานั่งกินก่อน ถุงอ่ะ ไปเอาเก้าอี้มาไปในบ้านอ่ะ
นี่คือแม่ครัวย่างหมูนะคะ แม่ครัวย่างหมู หมูย่าง หมูย่างนะคะ วันนี้เมนูย่างหมู เมนูเจ๊โอ เจ๊โอเลี้ยงเมนู เมนูย่าง เจ๊โอนะคะ วันนี้เจ๊โอ เมื่อวานนี้คุณบอสนะคะ
พุงเนย
ค่ะ น้องเนยกินอะไรอ่ะ ใครเอาแก้วยายมาเนี่ย หึ ใครเอาแก้วยายมา
มีแก้วเดียวในโลกนะ
จ้ะ
คนอื่นเขาก็มี
จ้ะ ตั้งแต่น้องเนยผู้น้อยก่อนเนาะ มาให้แม่กำไลกินน้ำฮ้อนนะ เออ แก้วนะ แก้วบานนั่นนะ เอาให้ยาย ให้แม่กำไลมากินน้ำฮ้อน ตำส้มมะละกอนะคะ สาวิตรี ครูสมภาร น้องบิว
หมูย่างเกาหลีค่ะ ควันขนาดนั้นอยู่เกาหลีเหรอ
อันนี้ก่อนนะคะ
หิวอ่ะ